สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนวันที่โอ้โหเฉอะแฉะมากวันนี้นะฮะ
ครับ
ฝนตกในกรุงเทพก็ตามที่กรมอุตุได้พยากรณ์ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับในกรุงเทพจะมีฝน 70% ของพื้นที่แต่ดูเหมือนว่าไม่รู้เช็คตามหน้า Facebook แล้วดูเหมือน 100% ของพื้นที่เลย <laughs> แต่ละคนแบบโพสต์ว่าฝนตกฝนตกฝนตกออกไม่ได้กลับบ้านไม่ได้
ครับ
แล้วก็ตกปะพรมไปตลอดทั้งวันเลยนะฮะฉะนั้นวันนี้
ใช่
ตอนนี้นะฮะเท่าไหร่ 3 ทุ่มกับ39 นาทีนะฮะน่าจะถึงบ้านกันแล้ว
อืม
นะน่าจะถึงบ้านกันแล้วแต่อาจจะมีบางคนเพิ่งจะถึงหมาดๆคือหมาดๆเลยแบบ
ตัวมันหมาด
ตัวแบบเปียกหมาดๆเลยนะฮะวันนี้มีเหตุการณ์ที่ น่าสะพรึงกลัวมากนะฮะเกิดขึ้น บนรถประจำทางสาย 17 นะฮะวิ่งระหว่างอนุสาวรีย์ชัยบางประกอบ นะครับเป็นรถเมล์ร่วมบริการนะครับสาย 17 ปรากฏว่าตอนประมาณสัก 5:30 นนะครับตอนเย็นนะฮะ 17:30 น.พอรถวิ่งไปนะครับ วิ่งไปผ่านถนนพระราม 2 ซอย 39 เข้าเขตบางมดแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่ามี คนร้ายเป็นผู้ชายนะครับ เกิด คลุ้มคลั่งยังไงไม่ทราบตามข่าวบอกว่าเอาขวานเนี่ยไปจามหัวของ คนขับรถเมล์นะฮะพนักงานขับรถจนเลือดอาบนะฮะแล้วก็คนขับรถเนี่ยฟุบไปที่พวงมาลัย
อืม
แล้วรถก็เสียการควบคุมนะก็แน่นอนฟันหัวคนขับก็ไม่มีคนขับ
ครับ
รถก็พุ่งถลายออกนอกเส้นทางปีนทางเท้าขึ้นไปชนกำแพงบ้าน ในแถวนั้นนะฮะอยู่ตรงซอย 41 นะครับพระราม 2 41 จนรถและกำแพงเนี่ยพังเสียหายนะครับผู้โดยสารก็ถูกแรงกระแทกนะครับล้มระเนระนาดแล้วก็มีผู้บาดเจ็บด้วยนะครับแล้วคนร้ายซึ่งเป็นผู้ชายคลุ้มคลั่งก็หนีไป นะฮะก็ต้องพาตัวโชเฟอร์ส่งโรงพยาบาล แล้วก็พา ผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลด้วยนะครับซึ่งก็ในจำนวนนี้ก็มีเด็กนักเรียนนะครับบาดเจ็บด้วย2คนนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวติดตามความคืบหน้านะครับ
อือหือ
ไม่มีสาเหตุเลย
นั่นน่ะสิฮะ
จู่ๆก็มาฟันเลย อืม
นี่แหละฮะอันนี้เกิดขึ้นตอน 17:30 น.นะฮะ
ใช่ฮะ
ครับ
น่ากลัวนะฮะ พกขวานขึ้นมาบนรถเมล์แล้วก็สติสตางค์ไม่ค่อยดี
ใช่ครับ
แล้วก็ขวานนั้นจามไปที่ศีรษะคนขับรถเมล์เลยโอ้โห
ซึ่งเรื่องนี้ตำรวจก็ไป สืบสาวราวเรื่องดูแล้วนะครับ ก็มีการ สอบถามนะครับพนักงานคนขับรถนะครับชื่อว่านายสราวุธมะนานามนะครับ นายสราวุธเนี่ยบอกว่าเพิ่งจะขับรถสายนี้ประมาณปีหนึ่งก่อนเกิดเหตุก็ขับออกมาจากอนุสาวรีย์ชัยนะครับมีผู้โดยสารเต็มคัน
อืม
พอมาถึงป้ายวัดพุทธบูชาก็มีคนร้ายเนี่ยฮะรูปร่างผอมสูงประมาณสัก180แล้วก็แต่งกายใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำนุ่งกางเกงยีนสีดำสวมรองเท้าผ้าใบสีขาวนะครับสวมหมวกไหมพรมแบบเปิดใบหน้านะครับ แล้วก็ยืนอยู่บริเวณประตูกลางรถ พอรถเลื่อนออกมาจากป้ายได้ประมาณสักป้ายสองป้ายจากป้ายวัดพุทธนะฮะคนร้ายก็ดึงหมวกลงมาปิดทั้งใบหน้าแบบไอ้โม่งเลย
อืม
นะครับ แล้วก็ปรีเข้ามาที่หน้ารถแล้วก็ใช้ขวานที่ซ่อนอยู่ในเสื้อแสดงมันซุกขวานมาไว้ฟันที่หัวของพนักงานขับรถ
ครับ
แล้วก็ด้วยความตกใจนะตัวแกก็เลยแบบทิ้งพวงมาลัยแล้วก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ด้วยนะฮะป้องกันตัว ตอนนั้นนะฮะเพราะว่า ฟันไปทีแล้วตอนนั้นยังคนขับยังมีสติ ก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ก็ทำให้รถเนี่ยเสียหลักแล้วก็พุ่งเข้าไปชนนะครับทางเท้า
อืม
แล้วคนร้ายก็วิ่งหนีโดยวิ่งข้ามถนนพระราม2ไปอีกฝั่งนะฮะแล้วก็หลบหนีไปคนขับเนี่ยคือคุณสราวุธบอกว่าไม่เคยมีเรื่องกับใครนะครับ
ครับ
ตลอดเวลาที่ขับรถมาก็ไม่มีนิสัยไปปาดหน้ารถใครปาดหน้ารถไม่มีนะฮะ แล้วก็ขับรถมาก็ระมัดระวังไม่คิดมาก่อนว่าจะมีเรื่องแบบนี้นะครับกระเป๋ารถเมล์ชื่อคุณชแลมนิพัฒน์เป็นผู้หญิงนะครับ บอกว่า ไม่ได้เป็นพนักงานประจำรถคันนี้เท่าแก่ให้มาช่วยสักระยะหนึ่งนะครับก่อนเกิดเหตุคนขับก็ขับมาตามปกติก็ไม่เร็วด้วยนะครับพอมาถึงป้ายก็เล่าคล้ายๆกับทางด้านของคนขับคนร้ายเนี่ยยืนอยู่ประตูรถ เพราะว่าเบาะที่นั่งเต็มหมดไม่มีที่นั่งนะฮะ แล้วพนักงานเก็บค่าโดยสารก็ไปเก็บค่าโดยสาร8 บาทแล้วก็ไม่ทันเห็นว่าคนร้ายเนี่ยเดินมาหน้ารถตอนไหนมารู้อีกทีตอนที่ผู้โดยสารร้องกรีดร้องโวยวาย
อืม
นั่นแหละเกิดเรื่องแล้ว นี่ฮะ
อืม ก็เลยไม่รู้ว่าสติดีแล้วก็
ครับ
ตั้งใจมาก่อเหตุ ฟันคนขับหรือว่าสติไม่ดีก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
แล้วก็
แต่ว่า ครับ
พอก่อเหตุแล้วคนร้ายก็ทิ้งขวานเอาไว้ด้วยนะฮะ
อืม
นี่ฮะขวานนั้นตำรวจบอกว่าเพิ่งซื้อมาใหม่เอี่ยมเลยนะครับ
อืม
รองผู้กำกับสน.บางมดนะครับพันตำรวจโทธวัชชัยศรีสุรางนะครับ นี่ฮะ
คือตำรวจเองก็บอกว่าถามพยานที่เห็นเหตุการณ์หลายปากเนี่ย พยานส่วนใหญ่ก็บอกนะฮะว่าคนร้ายเนี่ยพอขึ้นรถมาแล้วเนี่ย เหมือนกับตั้งใจมาทำร้ายนายสราวุธคนเดียวอะ
เออ
นี่ฮะ
คือเดินตรงดิ่งมาเลยอะนะฮะ
อืม
แล้วก็เตรียมการมาอย่างดีคือสวมหมวกปิดบังใบหน้า สวมแว่นสายตาสั้นนะฮะพอขึ้นรถปุ๊บดึงหมวกไหมพรมเนี่ยปิดลงหน้าแล้วก็เดินเข้าไปฟันหัวนายสราวุธ
อืม
ก็คุณสราวุธดวงแข็งมากนะฮะ
ครับ
เออ
นี่นะฮะยังมีสตินะครับ ก็หนีไปได้
เอาละฮะ